อึ้งเรตติ้งตอนสองพุ่งไปอีก บุพเพรีรันรอบสาม เปิดเรตติ้งละครรั้งท้ายช่องสาม ผิดคาดมาก เรียกว่าแรงไม่หยุดกันเลยทีเดียวครับ ขนาดเอามารีรันรอบที่สามแล้วสำหรับละครเรื่องบุพเพสันนิวาสตอนที่สอง ที่ช่องสามเอามาลงจออีกรอบแบบ non-stop เรียกเรตติ้งทั่วประเทศพุ่งทะยานขึ้นไป สี่จุดสอง แรงกว่าละครเรื่องใหม่ซะอีกครับ ของเขาแรงจริงๆงานนี้ โดยแฟนๆนะครับยังติดอกติดใจดูซ้ำ ประกาศเป็นละครที่ดูได้ไปจนแก่ ดูกี่รอบกี่รอบก็สนุก จนหลายคนนะครับบอกว่าเรตติ้งจะพุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยๆอีก แซงละครเรื่องใหม่ ขณะที่เรตติ้งของช่องสามปี หกสอง นะครับสรุปล่าสุดออกมาแล้ว วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พบว่าละครสามเรื่องรั้งท้ายนะครับ เรตติ้งรวมเฉลี่ยน้อยที่สุดได้แก่ ลิขิตรักข้ามดวงดาว นำแสดงโดยพระเอกสุดฮอตอย่างณเดชน์คูกิมิยะ และแมทภีรนีย์ ได้ไป หนึ่งจุดแปดหก ตามมาด้วยบ่วงนฤมิต นำแสดงโดยโอมอัชชาและแมทภีรนีย์ ได้ไป หนึ่งจุดเจ็ดหก และรั้งท้ายครับ teeใครทีมันส์ ได้ไป หนึ่งจุดหกเจ็ด ตามลำดับ งานนี้เรียกว่าผิดโผครับที่หลายคนคาดว่าละครเรื่องใหม่ของ teeใครทีมันส์ ที่นำแสดงโดยพระเอกสุดฮอตอย่างนายณภัทร อเล็กเรนเดล โมมนชนก และจีน่า ที่ออนแอร์เดือนสุดท้ายของปีนั้นครับจะเปรี้ยง แต่ผิดคาดกลับไม่โดนใจคอละคร คว้าเรตติ้งต่ำสุดไป งานนี้ครับต้องมาดูกันว่าปีหน้าฟ้าใหม่ปี หกสาม นั้น คอละครช่องสามนั้นครับ จะมีเรื่องไหนถูกอกถูกใจคอละครกันบ้าง ต้องรอติดตามชมกันครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารกับเรา super star dara แล้วก็อย่าลืมกดติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมรับฟังการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทางเราได้ตลอดเวลากันเลยนะครับ